ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องปัญหาของเฟรมตกนะครับ ที่ทุกคนเจออยู่นะครับ โดยเฉพาะคนที่ใช้ Steam นะครับ Battle.net จะไม่มีแทบจะไม่มีปัญหานะ แต่ว่า Steam เนี่ยมีปัญหาเยอะนะครับ ผมก็เจอนะครับ ดูอย่างตอนนี้นะครับ เฟรมก็ประมาณ 110 กว่าเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาลองปรับกันนะครับ ปรับจาก All Lobby นะครับ เป็น Party Only นะครับ ใน Voice Chat เห็นไหมครับ เฟรมพุ่งขึ้นทันทีนะครับ เป็น 140 กว่าๆเลยนะครับ เกือบ 150 นะครับ 30 เฟรมอ่ะ มาลองปรับอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือปิด voice chat ไปเลยนะครับ ก็พอๆกันนะครับ ประมาณ 150 บวกลบนะครับ ตลกไหมครับ ตลกมากเนาะ เออ อะไรของมันก็ไม่รู้อะลองดูอ่ะ Party Only ก็พอๆกันนะครับ เนี่ย ลองดูครับ เนี่ยมันคือปัญหาใหญ่เลยครับตอนนี้ถ้าเราไปเปิดแชทนะครับ เป็น all lobby เหมือนเดิมนะครับ เฟรมตกฮวบเลยครับ เละครับเกมนี้ตอนนี้ก็แก้แบบนี้ไปก่อนนะครับ ก็ได้กลับมาคืนน่าจะ 20-30 เฟรมนะครับ สำหรับใครที่ใช้ Steam นะครับ เดี๋ยวไปลอง map ใหญ่ครับ มาดู map ใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็เฟรมอยู่ประมาณ 70 ปลายๆเนาะมีเสียงคนมีเสียงศัตรูพูดนะครับ 70 ปลายๆ 80 นะครับ มาดูนะครับ
ไอ้ควาย skin กากไอ้โง่
มีคนไทยพูดเอง
ยาอ่อน
<laughs> อ่ะ เปลี่ยนจาก All Lobby เป็น Party Only นะครับ เฟรมพุ่งครับผม พุ่งมาน่าจะประมาณ โห น่าจะเกือบ 30 กว่าเฟรมอะจาก 70 ไปปลาย 80 นะครับ เป็น 110 กว่านะครับ หรือว่าปิด voice chat ไปเลยก็จะประมาณเท่าเดิมนะครับ ลองเปิดกลับมาแล้วเปิดเป็น Party Only ก็พอๆกันนะครับ กับการปิด voice chat นะครับ ลองเปลี่ยนเป็น all lobby นะครับ เฟรมตกครับ ตกฮวบครับ ตก 30 กว่าเฟรมครับ เกมมันเพี้ยนอะตอนนี้ต้องบอกว่ามันเพี้ยนจริงๆนะครับ ก็อันนี้ผมหาวิธีแก้แบบคร่าวๆมาให้ก่อนนะครับ ก็เจอใน YouTube ของฝรั่งนะครับ เราก็เลยรีบมาบอก คนไทยเราก่อนนะครับ <laughs> ว่าเราต้องแก้แบบนี้ไปก่อนนะผมเชื่อว่าไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็แก้นะครับ แต่ว่าเราไม่รู้กันนานแค่ไหนไงแล้วบางคนแบบว่าสเปคไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบ รีบแก้ไง ไม่งั้นเดี๋ยวจะเล่นไม่สนุกเนาะเดี๋ยวจะเล่นไม่ได้นะครับ ก็ ลองดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ เกมหมาที่เรารักนะครับผม <laughs> อันนี้ที่เขาเรียกกันในกลุ่มนะผมไม่ได้ตั้งชื่อนี้นะครับ ผมก็เล่นอยู่เกมเดียวนั่นแหละครับ ไม่เคยเปลี่ยนมา 4 ปีแล้วนะครับ โอเคครับ เท่านี้ครับ ไว้เจอกันครับ